ทางด้านของขอนแก่นนี่คือกันนะคะ คนขอนแก่นก็ได้ร่วมใจส่งกำลังใจสู่ชายแดนตั้งจุดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็น สนับสนุนกำลังทหารตำรวจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลังนำค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองพล นายเสกสมลินดาพรประเสริฐนายอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับนายกิติโชติเตรียมเวชชวุฒิไกรนายกเทศมนตรีเมืองเมืองพลนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและก็หัวหน้าส่วนราชการร่วมจัดกิจกรรมเมืองพลร่วมใจส่งกำลังใจสู่ชายแดนเพื่อระดมสิ่งของจำเป็นส่งต่อแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนค่ะซึ่งชมรมทหารผ่านศึกอำเภอพลและกับประชาชนจิตอาสาร่วมทั้งห้างร้านต่างๆที่หูข่าวกับต่างนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมถึงยางรถยนต์เก่ามาบริจาคและกะส่งมอบให้เป็นจำนวนหลายค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองพลกล่าวว่าจุดรับสิ่งของบริจาคของเทศบาลเมืองเมืองพล ได้จัดตั้งขึ้นถือเป็นศูนย์กลางหลักของกลุ่มอำเภอทางตอนใต้ของจังหวัดขอนแก่นเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาหรือผู้ที่จะร่วมส่งกำลังใจให้กับทหารตำรวจและฝ่ายปกครองที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยพบว่าตั้งแต่เปิดรับบริจาค มีผู้มีจิตศรัทธาจากหลายพื้นที่โดยเฉพาะคนอำเภอพลนี่นำสิ่งของจำเป็นมามอบอย่างต่อเนื่องบ่ว่าสิเป็นอาหารแห้งอาหารกึ่งสำเร็จรูปเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งยางรถยนต์เก่าที่จะส่งต่อไปเฮ็ดหลุมหลบภัยให้กับโรงเรียนและบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน